อ่า
ไปนะครับ เราจะทำสปาน้องแมวครับ นวดครับ
นี่แค่ของผมนี่แหละ มาก
เกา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  เดี๋ยวนี้เราจะมาแปรงฟันกัน อะไรเนี่ยขนอะไรเนี่ย อ่ะยิ้มอ่ะเดี๋ยวแปรงฟันให้ดูสิ เจ๊ เก็บเดี๋ยวฟันหน่อยฟันหน่อย เก่งมากเก่งมาก เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อู้ โอ้แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน อืม อืม <laughs> ทำไมแปรงรุนแรงจังเลยอ่ะ อ้าวแปรงเบาๆสินี่แม่แปรงให้ <laughs> แปรงเบาๆแปรงเบาๆให้แม่แปรงให้เปล่า แม่แปรงให้นี่ <laughs>
ถ้าป๋าให้ของน้องโฟกน้องโฟกทำไง ทำไงครับขอบคุณครับโอเค
โอ้ยหยอดซะสวยใช่
มาทำไงเอา ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ต้องยกมือไหว้ถ้าไม่ยกมือไหว้ไม่ได้ของโฟกเนาะขอบคุณครับ เออครับ
ขอบคุณครับ
ป้าป๋าให้ของน้องโฟกทำไงป้าป๋าให้ของน้องโฟกทำไง ทำไงขอบคุณครับโอเค
ขอบคุณค่ะโอ้ ย มามันดมหน่อยขอมั่งขอบคุณครับ
ไม่ให้ ไม่ให้เนาะ ทำไง ขอบคุณครับ เอาไปทิ้งถังขยะให้ป้าป๋าหน่อยเอาไปทิ้งถังขยะ
โอ้ยหลุดหมดเลยไม่เป็นไรลูก <laughs> ไปหาแล้วไปหาแล้ว <laughs> ถูเบาๆครับ สีหมอกถูเบาๆครับ เดี๋ยวน้องล้ม ผีเสื้อ ผีเสื้อ <laughs>